สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาตีปลานะครับ เมื่อกี้คลิปที่แล้วนะครับ ก็ขี่รถเล่นมา นั่งตูดชาเลยวะ นี่หมาย
นั่งกระตูดชา
แล้วผ่านมานะครับ นั่งก็ตูดชาเลย เดี๋ยวตีค่อยๆตีไปตรงนู้น ตีไปแถวๆนู้นนะครับตรงนู้นหมายกำลังกว้างๆสวยๆ ตีเข้ารอบนู้นไปเลย นี่ปลาก็ขึ้นอยู่นะครับ เสร็จยัง เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เร็วๆก็ดิ มาดูเบ็ดขันเบ็ดก่อน แฮนด์เบสซื้อมาเท่าไหร่ปะ
ซื้อมา1,700
1,700แล้วขันนะ
เอ้ยลอกซื้อมา ประมาณ800
ลอกถึงมาโอ้ยลอกละร้อย
อืม
<laughs> ลอกละร้อยเองนี่ว่ะ
หันตก
ลอกเล่นครับ800แล้วคันนะ
คัน650
คัน650สายอะ สายอะ
สาย120
120โอ้แพงนะ ไอตัวนี้ไอตัวเฮียได้ใส่มึงเนี่ย
150ไหม
150
อืม
ก็แพงอยู่อุปกรณ์
ของอามันโด
บางตัว 2,000 3,000 เป็นหมื่นก็มีเนาะ
อืม
เฮ้ยอันเนี้ย ลอกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า ว่าจะสดก็ไม่มีเน็ต ถ่ายทอดสดไม่ได้ครับ <laughs> ตรงนี้ ลงมาตีตรงนี้ รถวิ่งผ่านเต็มเลยเฮ้ยเขาลงข่ายกันเปล่า ลงข่ายกันเขาลงข่ายกัน
มีอะไรตัดปะ
ทำไมอ่ะ อยู่อย่างเรียบง่าย เอ้าอยู่อย่างเรียบง่ายเอาอะ มา เอานี่อยู่อย่างเรียบง่ายเอาอันนี้ตัดมา นี่ตัด
ตัดหอยตัดเลย เฮ้ย
นี่เป็นไง อยู่อย่างเรียบง่ายแล้วอะ ไม่ต้องอะไรมาก
นี่ตัดตรงนี้ดิ
ไหนตรงไหนตรงไหน ทิ้งหอยตัวนั้นไปแล้ว
ตัดตรงนี้
ฮะ
ตัดเลย พอแค่นี้นะ ได้อยู่ไหม
ฮะ ตัดมาตัวนั้นแม่งไม่ทิ้งไปแล้วคมที่ผายเลย
หืม
ฮะ
คมเนี่ยมันเอาตรงนี้อ่ะ จบที่เดิมเลย จะตัดตรงนี้ดิเอาขาดเลยด้วย
ฮะ โอ้ย เดี๋ยวหาตัวนั้นก่อน
เอาต้นมาได้ละได้ละเอาเลย ตัวนี้ก็คม
ตัวนี้ไม่คมเลยเดี๋ยวกูหาตัวนี้ก่อน ตัวไหนวะที่คมๆอ่ะคมจังไง
ตัดเลย
คมไหมวะ
เดินมาตัดเลยตัวนั้น อยู่แบบ มาหาเส้น
ตัวนี้ ใบเลื่อยไง
อุ้ยเจ็บ
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ ตัดเลยตรงนั้นเออ ตรงนี้
ขาดหนึ่งอันละ เอา
เอาเลย
เออนี่
เป็นอย่างนี้ดิ
ไอตัวนี้แม่งมันดีจริงๆ เอาเลยไหม
เอาเลยเตรียมพร้อม
ท้องฟ้าสวยนะครับ
ตัดไม่ได้
เนี่ยแย้งแดดยังแย้งแดดหน่อย มันก็ลงไปตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาเลย <laughs> ติดอะไร ครับถ่ายไม่ทันเอา ค่อยๆจะได้ action ตีมามันตีมาแล้ว อยู่ข้างบนต้องลงไปถ่ายข้างล่างว่ะ ขวางนะใช่ไหม ขวางนักไอสัตว์ เอาจะได้ตีเบ็ดง่ายๆจะได้ถ่ายด้วย แล้วจะเกี่ยวหัวกูไหมเนี่ย เออพอได้นะ คัน600ลอก800อัน
อืม
เอ็นร้อยเท่าไหร่120ไง
เนี่ยรวมของอื่นด้วยเป็น
ถึงพัน
1,700
1,700ไม่มีจะกัดเลย ยังจะเอาอีกเนาะตรงเนี้ย มีปิงนะกล้อง มีปิงนะ
อืม มีปิ๊งไงแต่
มี นั่นติดแล้วติดแล้ว เสียงคนคุยกันครับ ย้ายที่ครับตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้ตีมาตรงนี้ต่อ จะกัดเปล่าวะ
น่าจะไม่มีปีก
มุมนั้นเรื่อยๆเนี่ย ขายไหมเนี่ยลอกตัวเนี่ย ไม่ขายไง
จะพังจะขาย
โอ้โหเนาะ โอ้โหลุง ยังจะมาลงข่ายแย่งเราอีก แล้วก็ ตีตรงนี้นะครับไม่ไปตรงนั้นเขาลงข่าย ไม่กลัวปิ่งมั่งเหรอวะ แค่แถวบ้านเรายังมีปิ่งนะเว้ย นั่งถ่ายดีกว่าร้อน เงาด้วย นี่มือเดียวด้วยเมื่อกี้นี่ เหยื่อ
มันน่าจะมีตัวมากกว่านะ แต่ก็มันเที่ยว
นี่ก็จะเป็นเหวนะครับเหว ข้างล่างก็ลึกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ลึกมาก <laughs> ได้สักตัวไหม มันตามปะ
ไม่มีเลย
นี่เหว <laughs> โอ้ย เฮ้ยรูปูอ่ะ น่ามีรูปลาไหลเนาะแถวเนี้ย
ไม่มีไม่น่ามี
นะครับย้ายฝั่ง เยอะดิได้เขาได้ยังเยอะเรา ที่ยังไม่อยากจะได้เลย ไม่ได้ก็ลงครับ
ได้ไม่ได้ก็ลง เพื่อคนดู
มันไม่แน่นอนการตีเบ็ดอ่ะ มันไม่แน่นอนหรอก ไม่ต้องพูด
ดูก็ได้ดู
โอ้ยมีบันไดลงด้วยโอ้โหสบายว่ะ เนี่ย
เรื่องฟ้าจัดเลยว่ะ
ใครทำไว้วะ ไม่ต้องพูด เฮ้ยเฮ้ย ลื่นอีก เอาตรงนี้เลยไง ตีไปนู่นเลยนู่นนะนู่นนะ ยืนขอดไม้ เฮ้ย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  จะได้ไหมนะมีแววมีแววนะ เอาติดดิน แม่งโคตรเท่อะนักตีเบ็ด <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> ติดอีก โคตรเท่อะจับลอกเบสคันเนี้ย อ๋อเป็นหมื่นเลยนะครับ ดูมันตีดูมันตี มาแล้วมาแล้ว ถ้ากัดไม่ต้องตวัดมาแรงนะ โดนเลยนะ กบครับ ใช้กบอะไรนะ
ไม่ได้กบมันโด กบอามันโด
กบอามันโด
โอ้โหเหี้ย
อะไรอ่ะ
เสียวอ่ะ
เดี๋ยวไปแกะให้ไหม
ตัวใหญ่ปะ ไอ้เหี้ยหมุนมือเดียวด้วยนะ โอ้ ผมใช้ปากหมุนแล้วตอนนี้
ใช้อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช้ปากหมุน
ปากหมุน เวลานี้ยังไม่ได้เลยนะครับก็ย้ายมาจากตรงนู้นที่เก่า
นี่จะไปตรงที่เขาลงไข่กัน
โอ้ยกูเหนื่อยแล้ว หาจีบสาวแถวทางท้ายนู่นไหม หาจีบ บ้านตึกอะ หาจีบสาวเล่นๆไป เอาปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวเลยไอเนี่ยก็ไม่เอาอย่างเดียวเลย กูก็ไม่เอาด้วยคนแล้ว ไม่ได้หรอก นั่นนั่นอะไรขึ้นอ่ะ นี่ครับ งาช้างป่า
โอ้โห
ไม้เนื้ออ่อน เออไม้เนื้ออ่อน
หืม
โอ้ย ยกเน่ไว้ไหวยังไง ไม้เนื้ออ่อนแม่งสวยว่ะ น่าเอาไปทำอะไรเล่นโอ้โห นี่ อันนี้งาน้อยอันนี้งาน้อย
เท้าเดินแล้ว
กัดยังได้เลยเห็นไง งาน้อยงาน้อย อะไรวะ หืม
เขาหมอขึ้นเต็มเลย
แวะ มันกรอบเป็นขนมเลย กรอบเป็นขนมเลย นี่ครับเถาวัลย์อย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับอยู่ในป่าจะอดตายมันจะเป็นเหลี่ยมๆมีมันครับ
แต่มันอยู่ลึกประมาณเมตร2 เมตรเนี่ย
เออ ก็ไม่อยากขุดหรอกว่ะถ้าอยู่จริงๆก็จะขุดนะ
ขุดไม่ได้ อืม มันเขาควยเหี้ย
เนี่ย ก็เต็มเลย อยู่อย่างลึกอ่ะ เนาะ เออ ไปครับกลับยังไม่ได้ป่าเลยเดี๋ยวลองไปดูทางท้ายๆก่อนนะครับ ไป รถเราจอดอยู่ตรงต้นสำชาใหญ่ครับไป ไปครับไปกันต่อครับ มาเร็ว เราก็ถึงหมายนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะได้สักกี่ตัวถ้าดีครับ โอ้ยเขาตกเบ็ดไม้กันเปล่า ไปดูกันต่อครับแล้วก็ เดี๋ยวตกเบ็ดกันเต็มเลยนะ ที่มุมนี้ไม่ได้ เอามุมนู้นเลยเนาะ เฮ้ยนกเป็ดปะวะ
เป็ด
ไปดูดิ
ไปลองตัวนี้ก่อนนะไม้เนี่ย
เอาดิไปทางนู้นอะ มันย้อนแสงวะ เฮ้ยเอากระดี่ดิ กระดี่
ก็ดีอะ
กระดี่กระดี่กระดี่ครับไม่มีอะไรตัดครับก็ต้องตีเหยื่อนี้ไปก่อน
ก็ไม่ได้ใส่กิ๊บ
นู่นเขาก็ตกเบ็ดกันอยู่นะครับ ไปกวนเขาเปล่าวะ
กลัวเราพอตีตรงเนี้ย หนุนนกเป็นน้ำสองตัวเลย
เออ น่าได้ชะโดเนาะหมายก็กว้างด้วย เนี่ย เอ้นักตีเบ็ด
ตรงไหนพี่อะ
เบานะครับอย่าไปกวนเฮ้ยเหยี่ยวเยอะมากโคตรเหยี่ยวเยอะเลย
โล่งไหม
อุ้ยร้อนแดดร้อนแดดเร็ว
เออมึงก็ยืนมึงตีไป เราตีหน้าดินยังไง
ร้อนแดดละร้อนแดดละ มากับนักตีเบ็ดอ่ะ เอาตีตรงนี้เลยเอาไป มีนกเป็ด2ตัวด้วย ตรงนั้นนกเป็ดเห็นเปล่า เห็นกันเปล่าก็ไม่รู้ อย่างนั้นไม่ได้มึงตีกลางสระ มึงตีกลางสระอย่างนั้นไม่ได้หรอก
มันไม่มีเรือ
มึงจะเอาเรือไป
ถ้ามีเรือตีเข้าฝั่งอ่ะ
หมาใหญ่มาก ไม่น่ามีปลาช่อนว่ะ
ปลาช่อนไม่น่ามีหรอก
มีอะไรอ่ะ น่ามีอะไร
เฮ้ยปลาช่อนมันมีเฮ้ยตะกี้กูยังนั้นอยู่เลย
เออ ไอ้เหี้ย เฮ้ยน้ำอะไรไหลวะ
น้ำมันอยู่แล้ว
น้ำนา
น้ำมา
นู่นนะครับพี่เขาก็ตกเบ็ดอยู่
ร้อนชิบหายแดดก็ป่วยเลย
อันนู้น คนหนึ่งนะครับ แม่งร้อนชิบหายเลยกูดำหมดแล้ว
<laughs> มึงก็ดำอยู่แล้ว
ดำอยู่แล้วดิ
ดำอยู่แล้วเรากลัวอะไร
ตรงนี้แม่งกูคันด้วย กูคันด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
อะไรวะ
มันหนาว <laughs> โรคผิวหนังแล้วมั้ง คันยิบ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 เลยเนี่ย
เป็นโรคผิวหนังด้วย
<laughs> เอานะครับถ้าไม่ได้ก็จะย้ายที่แล้ว สุดแรงอย่างนี้แน่
ไม่มีปลาขึ้นอ่ะ
มีขึ้นไง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกระดี่มั่งนะครับ หลังจากที่ตกไอ้อะไรวะ
เฮ้ยกิบหล่น
ไหนไหนไหน ใส่คลิปเลยจะได้เปลี่ยนเหยื่อง่าย คลิปหล่นหายไปไหนแล้ว ไหนอะ
เข้ารอยร่องบ้างเปล่า
ไม่ต้องเอามัดเอาเออ
มาเราชิบหาย
นี่กระดี่ตัวนี้ตัวหมั่งเลยใช่ไหม
ตัวหมาเลยเนี่ยปลากัดแล้วน่ะ ปลากัดแล้วไถกับพื้นก็ไม่รู้นะ
ปลานิลน่าจะกัดเนาะ
อืม
ปลาสูบอะไรเงี้ย มัดเลย เดี๋ยวตัด
อ้าว
เอาครับ เปลี่ยนก็ดีเสร็จแล้ว เริ่ม น่าจะตีแรงอยู่แหละ
ลงมือ
ดีใต้น้ำอ่ะเนาะ
เอาทางไหนทางนี้นะ
เช็ดกล้องก่อน เอาเลย เช็ดกล้องเมื่อกี้เนี้ย ตัด
โอเค
โอ้ย ทำอะไรนักหนาวะ
เดี๋ยวละอ่ะ
เอาเลย
<laughs> คิดอะ เดี๋ยวนะ
เออ โอ้โห แค่เนี้ย
ตีมันตีไกลแล้วกูไม่ได้ออกแรง
ค่อยๆ ต่ำๆ วิธีการตีตียังไงครับ แบบเวลาลากอะ
ก็ลากนะ
ขึ้นลง ขึ้นลงอย่างเงี้ย มันจะได้แบบเหมือนปลาว่ายอะนะ
ปลามัน
การเซียน เซียนนักเซียนเวท อะไรนะอะไร
ติด
ฮะ
ติด
โห ติดกูไม่ลงไปแกะนะไอ้เหี้ย ลึก
ลึกดิ
เอา
อยู่นี่เนี่ย
เออ ลองกระชากดิ กระชาก เออ เผื่อจะหลุดมั่ง ค่อยๆ ไม่ใช่กระชากมาทางนี้ดิ เออ อันนี้ให้กูอย่างนี้ก่อน ให้กูกระชาก โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ตัดไป ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ทวีปแอฟริกาเหนือ ตอนกลางของประเทศ ตอนนี้นะครับ ผมได้เดินทางมา 200 ไมล์เพื่อที่จะมาตามหาปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปลาชะโด ไม่แน่ก็ปลานิลนะครับ ที่แอฟริกานี้ตัวใหญ่นะครับ ผมเดินทางมาวันกับคืนนึงครับ และพวกลูกน้องก็จะเข้าไปในดงพันชลีอย่างรวดเร็ว โอ้โห เสียงรอก 800 ของผมได้ฟิวไปแล้ว ถ้าไม่ได้ก็จะกลับประเทศไปที่ป่าพันชลี ตรงนู้นนู่นครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ มานะครับ ถ้าไม้นี่ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องพราน เติ้ลนะครับ มาแอฟริการอบนี้นะครับ ไม่ได้ปลาก็จะกลับไปป่าพันชลีต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ